สวัสดีค่ะสบายดีดูดีมีเฮงฮาหันมาทุกคนวันนี้ก็มาพบกับสาวเมยอีกแล้วหลังจากที่ห้างหายไปโดนเป็นเนื้อใดคิดฮอดกันดูบอวันนี้ก็ได้จังหวะโอกาสเนะอันเห็นอลิสาไล่แล้วมีอันนาเอฟซีพี่น้องถามหาไล์ก็เลยมีกำลังใจมีกำลังใจแล้วกันคลิปคลิปให้เบิ้ลสบาเนาะวันนี้อลิสาเป็นมือกล้องให้เนาะวันนี้เป็นยึดเฮียน บุงคอริสานสารลาพักใจเห็ดบนนางไหมในปลื้มองไปเนะสารลาพักใกแตจะว่าท่ายทั่งลางหันโฮมข้าวหันเด่นขนาดเลยแต่ทางหน้าอย่างนมอยู่ปจะได้คินฮอดเอฟซีอยู่เหรอนะสาวออ้ยมองเมือนอนกันยังฝันแนบเห็ดยูทูบคือแต่ไปลงคลิปจับเสือเออคือแปลยังหอวตัวเอง แบบว่าอันช่วงนึงงานเฮ็ดดูดูดูด,ดแล้วก็มาตัดไปเลยน,นะช่วงนั้นก็แบบห้าวหันช่วงนี้งานเยอะค่วงนี้งานเยอะ,ยอะคิดไรย่างอันน่ะกำลังโทรไปปร,ประสานงานอยู่ฝั่งไทยได้อ่าศึกษาในยูทูปแล้วก็โทรไปถามเขาแล้วก็ปรึกษากับเขาว,ว่าพูกอ้อยนี่ใช้ทุนเท่าไหร่ลูกพริกใช้งกเท่าไหร่อ่าพูกโหระพาอันน่ะพวกเนี่นะ มีพันโบโมีอย่างบบนะเป็นงานวัดอีกใช่สบายดีบอดีเบาอันบอดีเบาเอกแอนแมรี่สายทองหาเบาเอกไม่ใช่ถ่าย,ยคลิปได้น,ดนดี่สบายดีพี่น้องได้สบายดีพี่น้องได้กำลังถ่ายคลิปไม่ใช่ก็เออ บ้านเพบ่อบ้านอีหยังมารถเพร์บ้านเพค์เขาเกัดเนี่ยวันเพิ่กำลังแห่มารถเพร์เขาเกัดเนี่บ้านบ้านเพร์คือมาอิสาว่ะอันนี้การทำด้วยลิสานเปียนะนุ๊กไปี้ถ่ายสวนดูทั้งมดทั้งมวลนี่ลงทุนยืมเงินลิสานก็ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยก็สองหมื่นละสองหมื่นในพักยังบ่ได้กินสักจากต้นเดี๋ยวต้องถ่ายมันใหญ่ก่อน ย่นเป็นอาหารป่าอลิสาหลายก้อนท่านั้นก็หักหักต้นหักดอกในป่านีเลยนะขายปลาแล้วกันมุมีทั้งกับว่าเออในการลงทุนลงเปนสะสมไว้ในบ่อป่าเลยนะเ้ยนี่เลยปฏิว่าไซออลิสาแล้วหรือเ่มีเอฟซีคนหนึ่งบอกว่าเจ้าทำดีๆเด้อเจ้ากู้เงินอลิสามา พามาเบิ่งสวนที่นาา้าสา<ะ>วปลูกไว้เนาะจักอาทิตย์แล้วนี่นั่นุ่นคอบยังโบราณได้ตั้งมาได้เห็นอันนี้มันเนี<ะ>่ยขี่ทานกับขี่แกบเนาะกล่องหนึ่นงหันร้อยบาทในยี่สิบกระสอบอืมสาวโสดนี่อันนี้ต้นอย่างนาา้าสาวต้นอย่างเพือกว่ะปลูกเพือก เรลองปลูกเผือกบ้างเนาะออหนะอันนี้จะเป็นหอมอน,นี่ก็จะเป็นผักบ้งเนาะตอนนี้มันกัเริ่มใหญ่แล้วผักบ้งปลูกได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะกัดจะเริ่มขึ้นมาแล้วก็จะได้กินแล้วนี่ อีกประมาณสองสามอาทิตย์เนะาะแล้วขั้นให้มันใหญ่เลยกะที่ตามไปน้ากันเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นพออริสาปลูกเนาะแบบปลูกแคมนี้ไปเลยช่วยกันปลูกเนาะที่ทุกคนเห็นสายเนี่ยจะเป็นทอแบบที่ตอน้ำเนาะภายทีได้เบิ่งยี่สองอลิสาแล้วน่าจะฮูเนาะพาอลิสากะ คอยอัปเดตเห็เบิงอยู่เพราะว่าซ่องนาา้าสาว่คคอยได้อันลงคลิปเนาะเ็เยบ่หูพี่ทุกคนต้นหมกผิดแมนบ่น่าจะแมนน้นาสาวเราปลุกหลายเนาะบ่จือบ่หู้ล่ะอันี้กะบ่แมนมันจิตายแล้วบ่ดนี้โอ,โอ้อยได้อนินาา้าสาวลองเอาอ้อยมาใส่ด้หน่ เพื่อนอริสากับปลูกเนาะปลูกน้อยหนึ่งอ้อ,อยอันนี้อ,อ้อยดลยน่อ้อยไปเลยผักบงอันนี้ก็จะเป็นปเอาเฟืองก็จะมาเฟืองมาใส ตอนนี้คือน่าจะได้กินก่อนนะจะเป็นผักบุ้งหลายก้อนหมูเนาะอันนี้ค่ะกำลังปลูกนี่หาโกวานกระติตก่อนเริ่มขึ้นมาแล้วถ้ายเอฟซีมาเห็ดเนาะมากินผักนะาสาวส่วนของนะสาวน้องของแม่อลิสา นจะเป็อันนี้จะเป็นเต่าอย่างสาวเต่าฟูกเตัฟูมาเบิ่งฝีมือนะสาวเห็ดมาเบิ่งฝีมือนะสาวเห็ดน้าสาวจะขวบขอบุ้งทุกอย่างจะรวมต่วในนี่หมดแล้ว ใช้ครั้งแรกอันนี้ก็คือจะปรุงเครื่องเรียบร้อยลงบาทเดี่ยวเนาะฟู่หนึง่ง FC เคยเห็นครั้งแรกตัดที่เมา ไปมาโตตีมือยืดส่วนยังวันเด็ดขแต่ว่าผักบุ้งมันยังไม่ไงแต่ว่ายังห้อันนาเอฟซีเห็นพี่น้องในเบิ้งว่าลีลาสาวมืออันนี้เป็นผักตุ่พ่อไอซ่าปลูกก่อนเนาะนั่นแหละขอพ่อไอซ่าปลูกตัวเนี้ยอยากกินไวยาจะให้น้ำมัน ไข้ห <łość> ูนั่งนั่งมีโอ้นั่ฟ้าแด้วกันเบิ่งไฟบ่เหงนมีไห้เคยเห็นบ่ทุกคนเคยเห็นแบบการเห็นเดี๋ยวเอาน้ำมันเอาไว้ในกอนควบคุมโรนงาน อาน,นี้มันเทาสั่งมันจะจีนเช่ไมแม่สมะะั่งมาจีนโดยตเลยแม่สั่งมาีเืองแม่ที่ส,าม,ส,า,มสามกกล้าเล่นรไฟดะค่ะไทม์ูเลยบอจะให้อะไรยดก้อนอะไรให้ให้่านทัาเลยธรรมดามันก็มีอานน่ะงานนต่แม่<ๆ>ซื้อมันซีหัวเอา เอาเมื่อบ้านปกติษฐหัวนึ่งเลยแม่หนาสาวหัวนึ่งเลยของเฮานี่ยังป่ไดิษฐ์เลยรอยู่ไหมเคยไปใช้เพราะว่าอีงแม่บุก้าเล่นกับไฟอันนี้มันพิลลวกมือนี่เพราะว่ามันเป็นยางโอ้พาเจ้าจ็อดมันยอดมากตกใจมันยสาวรุนแรงแม่พอบจับไฟแม่เรียนเก่งที่แม่ธรรมดาได้ไหมแม่ หัวยังไงเออนี่ไงไฟมันคือหัวยังไงล่ะไฟเออไฟมัวมันไม่เที่ยเนี่ยแต่ไม่มีเที่ยแล้วมันไหม้เจี่ยนี่ก็ไหม้โอ้หัวแก๊กมันไหม้อยู่นี่แต่เคยเอาน้ำมาหัวแต่เคยเนี่หัวแก๊กมันไหม้หัวแก๊กมันไหม้ปิดฝังแก๊กนะมัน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 ไหม้ทอยันที่ได้ฝังแก๊ก เปลี่ยนเก็ดล้วเนาะเป็นเน่าด่ยักโ้มฝีมือแหงหรือเปล่อันพี่เคยลืมลืมรัดท่อตรงนี้เนาะไอเจ็ดมันก็เลยนั้นนี่โบ้เมื่อกี้นี่เกิดสุปปี้ใสเนาะแก็ดมันห้วนนี่คือน้ำตาเหม่ยต้องใจเงี้พี่แด่ผมหมดน้ำลายพี่แด่ผมอยากใช้มือแซ่บไ้ำสาผมหมดน้ำซาให้เงี้ยเนี่ย โอ้ยแซ็บกระเดียกกระดอกทีเดียวกินมาคุบอกบ้เราจะจะมากินน้ำตาไฟมันบวต้องเนื่องนาตกใจแห้งกระดมันหัวค้าโบ้ใส่อย่างนี้หนอันน่าตานตัวนี้ฮานาเอัวขาวมันจะเป็นนั้นหมูอนาหมูเด้งหมูย่อแม่ท้วนหนองคายค่อยลืมมีน้ำมันหมูมาแต่เสียงขวางอันที่เขาเห็ดไว้ตู้เย็นมีลืมแท้บนี่หละเออ ขอสมึงกัแกเบ่งเอาจา์ห้องมาเลยนะคุณพี่จิอมึดูไม่อรสากับอันอันเมียกับน้องเมียผูกไดนเฮ็ดแซ่บบอกมาตามตรงเลยไหนน้องเมียหรือเมียแซ่บก่อนจังกันแล้วโมกาว้าจักันพี่น้องยันยันเมียเสียใจ ทางบริษัทให้ตื่นมาต้กคงตายแข็งเลยสำหรับคลิปนี้สาวเมย์จะทิ้งเจ้ามาเพียงเท่านี้เนาะตื่นดุ่นดนได้มาเจอกันเตอหนึ่งเขาจแห่งแรนใต้แรงเล่นหัวใจวายป้าเขาจะมาการปู่น้ำตำราเขาบะซื่อน้องเมียด้วยตัวจริงให้กับเมียเรียกเช็ดก้นอันนี้คือไปสำหรับคลิปนี้ไปกันเด้อบ๊ายบายนี่หัวเป็ด